หยิบสมุดขึ้นมานะครับ นักเรียนดูค่ะ กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนนะคะบอกชื่อของประโยคให้ถูกต้อง ค่ะบอกชื่อประโยคให้ถูกต้องนะคะเอามาดูค่ะ ฟังคำสั่งนะวันนี้ยากมากเลย ไม่ง่ายแล้วนะคะ คำสั่งครูบอกไงคะ ให้บอกชื่อประโยคให้ถูกต้องนะคะ อ่ามาดูค่ะ อ่านข้อความนะคะอ่านข้อความแล้วตอบคำถาม สองประโยคเท่านั้นคือหนึ่งประโยคบอกเล่า กับเอ้ยขอโทษค่ะ นะอ่านข้อความแล้วตอบคำถามมีแค่สองประโยคคือประโยคบอกเล่ากับประโยคปฏิเสธ นะคะฉะนั้นนักเรียนจะตอบคุณครูได้ทำไมครับ นักเรียนก็เขียนแค่ประโยคบอกเล่าหรือประโยคปฏิเสธเท่านั้นนะคะ ยกตัวอย่างเช่นข้อหนึ่ง เอาฟังให้ดีนะ ข้อหนึ่งคุณครูถามว่า ประโยคอะไรนะคะนักเรียนเขียนกลางหน้ากระดาษหรือเปล่าคะเอาไม่ต้องเขียนเขียนข้อหนึ่งเลยก็แล้วกันนะคะข้อหนึ่ง คุณครูถามนะคะประโยคอะไร นะคะฉะนั้นนักเรียนก็มาดูสิคะคุณครูถามว่าประโยคอะไรก็คือ ใบโบกไปโรงเรียน ใบโบกไปโรงเรียนฉะนั้นเป็นประโยคอะไรคะ ประโยคอะไรคะ ประโยคอะไรคะ ใบโบกไปโรงเรียนครูถามว่าประโยคอะไรให้นักเรียนเลือกคำตอบสองคำตอบก็คือ คำว่าประโยคบอกเล่าหรือประโยคปฏิเสธฉะนั้นนักเรียนเลือกเอาเป็นประโยคอะไรคะ ประโยคอะไรเอ่ย ให้เลือกเอาประโยคอะไรคะ ประโยคอะไร ประโยคอะไรคะ ประโยคอะไรบอกได้ไหม ได้ไหมคะ เอามาดู คะ อ่ะ มาดูเลยนะคะให้นักเรียนตอบนะคะ เอามาดูค่ะ ข้อหนึ่งประโยคอะไร ใบโบกไปโรงเรียนคำตอบก็คือประโยคอะไรคะ ประโยคอะไรคะ ประโยคอะไรเอ่ย ใบโบกไปโรงเรียนเป็นการบอกอะไรคะ บอกเล่าฉะนั้นคำนี้คือข้อหนึ่งประโยคบอกเล่านักเรียนก็เขียนไปว่าข้อหนึ่งประโยคบอกเล่าตัวสีม่วงนะคะอ้าวอาจจะยากไปสักหน่อยนะคะนักเรียนเขียนค่ะข้อหนึ่ง ประโยคบอกเล่าค่ะไม่ต้องลอกโจทย์นะคะไม่ต้องลอก ไม่ต้องลอกเอ่อไม่ต้องลอกตัวสีดำนะคะไม่ต้องลอกตัวสีน้ำเงินให้ลอกตัว สีสีม่วงนะคะประโยคบอกเล่าเอาเขียนไปค่ะ นักเรียนจะได้เอาไปทบทวนนะคะประโยคบอกเล่า เอาลงมือเขียนค่ะ
เพลงส่วนประกอบของประโยค
ข้อหนึ่งเรียบร้อยยังครับ เรียบร้อยแล้วนะเขียนคำว่าประโยคบอกเล่านะคะ เสร็จยังคะ เอารีบสิครับรีบรีบหน่อยรีบหน่อยนะคะ เออรีบหน่อยรีบหน่อยรีบหน่อยนะคะ ประโยคบอกเล่านะคะ วันนี้จะได้กลับไปทบทวนสองประโยคใช่ไหมคะเอาเรียบร้อยแล้วนะคะ เอาเรียบร้อยแล้วการชายรีบรีบหน่อยค่ะ รีบเร่งหน่อยนะคะ ประโยคบอกเล่านักเรียนฝึกลายมือไปด้วยนะคะเขียนตัวบรรจงเต็มบรรทัดประโยคบอกเล่า ได้ยังคะ อ่าได้แล้วนะคะ ประโยคบอกเล่าเขียนแค่นี้ค่ะปรอาปะ ยอโอคอโยกปออกบอกรอเอาเราไม่เอกเล่าประโยคบอกเล่า นะคะรีบเขียนสิคะอย่านั่งมองหน้ากันอยู่นะคะ ต่อไปข้อสอง ขึ้นข้อสองแล้วนะข้อสองแล้วนะ ข้อสองแล้วนะเรียบร้อยยังคะ ประโยคบอกเล่า คุณครูจะดูน้องพีรพลดีกว่าน้องพีรพลเสร็จแล้วยังครับ น้องพีรพลเขียนคำว่าประโยคบอกเล่าแล้วยังครับ น้องพีรพล ถ้ายังไม่เขียนแสดงว่าไม่รักกันจริงนี่นาเขียนแล้วยังครับ อ่านะคะ น้องพิรพลเขียนแล้วยังครับ อ่าเขียนแล้วยังครับ อ๋อไม่ต้องมานั่งยิ้มหวานอยู่เลยนะคะ คะ ประโยคบอกเล่านะคะ ต่อไปข้อที่สอง เขียนข้อสองเลยนะคะข้อสอง เขียนข้อสองไว้นะคะข้อสอง ประโยคอะไรถามอีกแล้วคุณครูถามอีกแล้วประประโยคอะไร นะคะเอามาดูค่ะ ใครไปโรงเรียน ไม่ได้ไม่ต้องการคำตอบตอนนี้ยังให้ถามว่าใครไปโรงเรียนเป็นคุณครูถามว่าคือประโยคอะไรนะคะน้องหยองให้น้องหยองตอบว่าประโยคบอกเล่าหรือประโยคปฏิเสธ ใครไปโรงเรียนคำว่าใครนั้นเป็นประโยคอะไรเอ่ย ประโยคอะไรคะ บอกเล่าหรือปฏิเสธ ประโยคไหนคะให้นักเรียนเลือกค่ะ ประโยคบอกเล่าหรือประโยคปฏิเสธ เป็นประโยคอะไรคะ ใครไปโรงเรียนเป็นการถาม คะเป็นการถามฉะนั้น ข้อนี้ใครไปโรงเรียนเป็นประโยค ประโยคอะไรคะ คำว่าใครใครทำอะไรที่ไหนเป็นประโยค อะไรคะคำถามนั่นเองเก่งมากเลยนะคะเอาเขียนไปค่ะประโยคคำถาม
ก็คือข้อความ ที่จะทำให้เราทราบว่า มีประธานและคำกริยา อีกอย่างนะ ก็คือกรรม
เป็นไงคะนักเรียนคะ เป็นไงคะ เป็นไงบ้างเอ่ยคะ เดี๋ยวดูนิดนึงสงสัยนะคะ สงสัยครูจะขอแก้สไลด์นิดนึงนะคะนักเรียนคะ คะเอามาดูสไลด์นิดนึงขอแก้สไลด์นิดนึงนะคะ ขอแก้สไลด์นิดนึงนะคะ ขอแก้สไลด์นิดนึงนะคะ พี่เชียงกล้องคุณครูขออนุญาตนิดนึงนะคะนักเรียนคะ คุณครูขอแก้สไลด์หน่อยนะคะประโยคบอกเล่ากับประโยคคำถามนะคะประโยคบอกเล่าหรือประโยคคำถามนะคะแก้ตอนนี้เลยนะคะ คะ คำว่าปฏิเสธแก้เป็นคำถามนะคะนักเรียนก็งง นะ
แก้เพราะอันนี้ใช่ไหม
คำเป็นประโยคคำถามนะคะเพราะว่าคุณครูให้ให้ดูนักเรียนตอบเป็นประโยคบอกเล่ากับประโยคคำถามต้องขออภัยด้วยนะคะตั้งใจให้ถามสักสี่ข้อนะคะปรากฏว่าคุณครูเปลี่ยนคำถามใหม่นะคะฉะนั้น อ่ามาดูคุณครูแก้แล้วนะคะอ่ามาดูค่ะ ค่ะอ่ามาดูจากสไลด์นะคะอ่าดูสไลด์ใหม่เลยนะคะ อ่านักเรียนคะ อ่านข้อความแล้วตอบคำถามเป็นประโยคบอกเล่ากับประโยคคำถามนะขอแก้นะคะแก้นิดนึงนะคะ ฉะนั้นข้อเป็นไงครับ อ่านักเรียนไม่งงแล้วนะคะเพราะว่านักเรียน งงนิดนึงนะคะฉะนั้นคำตอบเมื่อกี้ก็คืออะไรคะ คำตอบข้อที่สองก็คือ อะไรคะ ประโยคใครไปโรงเรียนคือประโยค คำถามเอาละค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะเอาละค่ะ วันนี้หมดเวลา bye bye วันนี้นะคะนักเรียนเดี๋ยวก่อนค่ะลูกรักนะคะกลับก่อนนะคะ เอาวันนี้นะคะนักเรียนเรียนรู้ในเรื่องราวของ ประโยคนะคะคุณครูเพิ่มให้อีกหนึ่งอย่างคือประโยค คำถามนะคะประกอบไปด้วยใคร นะคะใครฉะนั้นนักเรียนกลับไปทบทวนนะคะคุณครูให้ไปในสมุดจดเอาไว้ว่าประโยคบอกเล่ากับประโยคคำถามไปฝึกอ่านฝึกอ่านใน บทเรียนของเราบทที่ห้ารูปช้างไปโรงเรียนแล้วก็ฝึกตั้งคำถามว่าอันนี้คือประโยค ใครไปโรงเรียนคือประโยคคำถามคำตอบหรือบอกเล่าคือลูกช้าง ไปโรงเรียนอันนี้คือประโยคบอกเล่านะคะนักเรียนกลับไปทบทวนนะคะพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ